แล้วก็จากเรื่องนี้นะครับก็มีคำสั่งจากมหาดไทยสั่งให้ทั่วประเทศลงพื้นที่ไปตรวจว่ามีตรงไหนขายพลุหรือว่าเก็บดอกไม้ไฟอยู่ตรงไหนบ้าง ที่อำเภอเมืองจันทบุรีครับมีการนำฝ่ายปกครองลงพื้นที่ไปตรวจร้านเครื่องเขียนและร้านขายอุปกรณ์สังฆทาน ในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีเพื่อเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยในการจำหน่ายพลุดอกไม้เพลิงครับ นายกิติพงศ์กิติคุณนายอำเภอเมืองจันทบุรีไปพร้อมกับปลัดอำเภอและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ลงพื้นที่ตลาดเทศบาลเมืองจันทบุรีเพื่อให้คำแนะนำเน้นย้ำมาตรการความปลอดภัย และเตือนถึงผู้ประกอบการหากมีการจำหน่ายสิ่งเทียมวัสดุปืน ให้ขออนุญาตตามกฎระเบียบ เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำในการจัดเก็บและดูแลรักษาอย่างถูกต้อง โดยเน้นย้ำว่าจังหวัดจันทบุรีไม่มีผู้ประกอบการขออนุญาตจัดเก็บดอกไม้เพลิงแต่อย่างใด ซึ่งจังหวัดจันทบุรีและฝ่ายปกครองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ทดลองไปสุ่มตรวจตามวงรอบ ซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยพบการจัดเก็บดอกไม้เพลิง และหากเข้าถึงช่วงเทศกาลที่จะมีการเฉลิมฉลอง ผู้จัดงานที่ต้องการจุดดอกไม้เพลิงจำเป็นที่จะต้องยื่นขออนุญาตเพื่อจุดดอกไม้เพลิงก่อนล่วงหน้า และทำการสั่งซื้อเป็นครั้งคราวไปครับ
การตรวจสอบกรณีพลุดอกไม้เพลิงนะครับ เรามีการตรวจสอบอยู่เสมอนะครับ เพราะว่ามันเป็นอำนาจหน้าที่ของนายอำเภอตามพระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิด แล้วก็ดอกไม้เพลิง สิ่งเทียมอาวุธปืน พศ 2490 นะครับ ซึ่งก็จะมีการมอบหมายให้ปลัดอำเภอรับผิดชอบออกตรวจตานะครับในเรื่องของการจำหน่ายอาวุธ ดอกไม้ไฟดอกไม้เพลิงนะครับในพื้นที่เขตอำเภอเมืองนะครับ ซึ่งก็จะมีวงรอบในการออกตรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจในเรื่องของการแนะนำนะครับ หรือให้กับผู้ประกอบการที่ยังไม่รับทราบนะครับ ซึ่งบางร้านเนี่ยก็อาจจะมีขายบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ เราก็แนะนำนะครับ แล้วเขาก็ไม่มีการจำหน่ายนะครับผมครับ